สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันอีก
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์กรรณิกา
ครับ เซ
เสน่ห์
ทอล์ก
เช่นเคยค่ะทุกวันจันทร์ทุกวันศุกร์นะคะ
เราก็มีเรื่องเซเรื่อง talk กันนะครับ
ยังมีเรื่องกันไม่จบอ่ะแล้วโดยเฉพาะ
เราไม่ได้หาเรื่องมานะ
ไม่ได้หาเรื่องมาเรามีเขาเรียกว่ามีซอส
มีแหล่งข้อมูล
มีข้อมูลมีแหล่งมาตราบใดที่เรายังมีสังคมกันอย่างนี้เราก็จะมีการพูดจากันแต่ว่าการพูดจาของเรานั้นบางทีเราก็พูดกันและกันแล้วท่านฟังและเปิดโอกาสให้ท่านคอมเมนต์เข้ามาในรายการด้วยแต่ก่อนนี้ทีวีวาทีเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสนะที่จะให้ผู้ชมเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นทันการเนาะแต่ณรายการกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กเนี่ยมีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้วค่ะ
การ ที่ท่านถึงตัวด้วยนะ
จริงเหรอ
เอ้าก็เวลาเขาเขียนคอมเมนต์อะไรเนี่ยพี่แออ่านมันก็ถึงเราดิใช่ไหม
อ๋อถึงเราแล้วเราก็สามารถโต้ตอบได้เลย
คือไอ้โซเชียลเนี่ยที่บอกว่าสื่อสังคมเนี่ยนะมันความพิเศษก็คือคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ไปถึงได้ถูกไหม
ทันใจ ค่ะ มันถึงกันได้
นี่คือความสุดยอดถูกไหมฮะ
ฮะ ค่ะใช่และกติกาของเราก็คือเริ่มด้วยไวรัลคลิปไวรัลที่
ก็คือคลิปที่คนพูดถึงกันเยอะ
สร้างจิตสำนึกด้วย
ๆอันนี้น่าสนใจ
นอกจากสร้างกระแสแล้วยังสร้างจิตสำนึกอีกด้วยแล้วก็ไม่ค่อยจะได้มีในเมืองไทยนักเราจะพยายามหาคลิปในเมืองไทยนะ
ครับ ทั่วโลกที่เมืองไทยบ้างก็ได้
เมืองไทย
คลิปนี้ที่เราจะให้ดูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโอกาสเพราะการที่มันเป็นไวรัลแล้วก็คนพูดถึงกันเยอะๆทำให้เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะได้รับโอกาสนั้น
ค่ะ เรื่องของเด็กๆด้วย
ก็คืออันนี้เป็นเด็กขออนุญาตนะบางคนอาจจะเรียกว่าเด็กเขมรแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้เขาเรียกเขาว่าเด็กกัมพูชา
อ๋อเด็กกัมพูชา
คือเขมรเนี่ยนะ
嗯
บางคนนี่ก็ไปเรียกเขาว่าเขมรแต่ว่าจริงๆเขาบอกเขาไม่ใช่เขมรเขาเป็นกัมพูชา
อ่าฮะ
กัมพูเชียนะกัมพูชานะ
กัมพูเชียค่ะ
เนี่ยที่เห็นในรูปเนี่ย ความพิเศษของเด็กคนนี้คือเด็กคนนี้เป็นคนที่ขายของอยู่แถวอะไรนครวัดอะอังกอร์วัดอะ
ของที่ระลึกค่ะของที่ระลึกในสถานที่ท่องเที่ยว
ของที่ระลึกถูกไหมฮะ พวกอะไรแมกเนตพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ค่ะ
ปรากฏว่า
พูดเก่งนะ
พิเศษคือเด็กคนนี้เนี่ยนะ
哇
พูดได้ถึง12ภาษา
อ๋อเหรอลองฟังสักหน่อยไหม
啊，
คล่องไหม
นี่ภาษากัมพูชา
好买一个啦，一块美金啊！
有了，刚才买了，跟你的朋友买了。
买我一个，我唱歌给
你还会讲泰国
เอาจีน
你听。
话，不太买ได้
พูดไทยเอาให้ลองพูดไทยลองฟังดิ
ไทยได้
ได้ไหมได้
ได้
อ่ะ
ซื้อน้องอันนึงกระเป๋าพี่หนึ่งอัน100
ไม่เอา
บาท
อัน100 บาท
แมกเนต
2 อัน 100 บาท
แมกเนต
แมกเนตแพง
ไม่แพงโทก
ไม่แพง
ปักเถอะ
ถูก
ครับพี่ซื้อน้องอันนึงกับพี่สวยไม่มีเส้นตังไปโรงเรียน นี่เหมือนกัน5
อ๋อ
อัน 2 เหรียญ
5 อัน 2
5 อัน 2
ไอ้
เหรียญ
เหรียญ
ยานี่
สองครั้ง
คันโตเองมา
สอง
3 อัน3 อัน
สาม
เอาซื้อ 5 อัน2
คิดเลย
ดอลลาร์
เออ5 อัน 2 ดอลลาร์พอนะ
啊，
5 อัน2 ดอลลาร์
不太买ได้
พูดไทยไม่ได้
啊，speak other language.
Chinese。
Okay.
你要买一个啦，5个2美金，买一个我唱给你听。我们不
เอาภาษาจีนบ้างแล้ว
Okay.
一样，每个人都有不同的境遇。
อ่ะร้องเพลงด้วย
我们在这里卖东西给你。我们不一样，
ร้องเพลง
เก่งอ่ะกล้าด้วย
虽然会经历不同的事体，我们都希望来生还能
ฉะฉาน
เขาบอกไอ้เพลงนี้แหละจากการที่เขา
相遇。
哇
ร้องเพลงนี้เนี่ยนะฮะ
谢谢，好买
ค่ะ
哇，OK OK，我买。
一个啦，
คลิปนี้มันก็ถูกแพร่ไปต้องหลายปีนะ
5个2
ค่ะ
ปรากฏว่าคลิปนี้มันไปถึงเมืองจีน
等一下，有得选吗？
你再选一下吧。
ค่ะ
และที่เมืองจีนเนี่ยเขาก็ดูเขาบอกคือเนื่องจากเด็กนี่ร้องเพลงจีนไง
ค่ะ
และความหมายดีคือคนเราแตกต่างอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็สามารถคนเราเนี่ยบางทีมาเจอกันได้มันต้องมีอะไรมาดลบันดาลให้คนเรามาเจอกันนะ
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยจีนเนี่ยรับเขาเข้าไปนะครับไปเรียนหนังสือที่นั่น
อ้าวแล้วภาษาล่ะ
นี่ ภาษาก็คือไปฝึกภาษาจีนเห็นไหมฮะนี่เขาลงจากสนามบินมาเนี่ยนะคนมาต้อนรับ
โอ้โห
ใช่ไหมคนเมืองจีนมาต้อนรับโอ้โห
นี่เขาโนเนมมากนะ
เขาโนเนมนะฮะแล้วกลายไปเรียนภาษาจีนแล้วเขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่าเขาต้องทำงานแล้วก็มีเวลาต้องไปเรียนแบบเขาเรียก intensive แบบเรียนเพื่อให้มีความรู้ทางภาษาจีนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ เรียนเฉพาะเลย
โอ้กลายเป็นเด็กนี่มีโอกาสนี่เกิดจากคลิปนะ
โอ้โหสุดยอด
ถูกไหมฮะแล้ว12ภาษานี่เขาบอกโอ้โหนี่เป็นความมหัศจรรย์
รู้12 ภาษาเลยเหรอ
สามารถพูดได้12ภาษา
โอ้โห
อ๋อ
จากการขายของที่ระลึกหน้า
做
ใช
สถานที่ท่อง่เที่ยว
ใช่ก็คงจะเจอนักท่องเที่ยวหลายอย่างซึ่ง
做东西，
หนึ่งในนั้นก็มีภาษาไทยด้วยไงแต่ที่เราได้ยินถูกไหมฮะ
让东西
ภาษาจีนนี่เขาเรียกภาษาแมนดารินเป็นภาษากลางของเขาภาษาจีน
发来柬埔寨那让东西柬埔寨发来中国是做朋友。
นี่ไง
我们不一样，
นี่หรอก
虽然会经历不同的事情，
จากที่ไม่รู้ภาษาเลยนะ
我们都希望
เออ
来生还能相遇。
หน้าตาดีด้วย
เออ
มนุษยสัมพันธ์ดีด้วยโอ้โหน่าชื่นใจกับเขาจังเลยคือเป็นเด็กที่พร้อมที่จะเปิดเผยกับสังคมกับโลกคือ
ฮะ เออ
ยินดีต้อนรับทุกๆคนและทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาเป็นเด็กที่ไม่เครียดไม่กังวลไม่วิตก
ใช่ ใช่
ทั้งที่ไปเดินขายของที่ระลึกหน้าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะ
เออ ครับเออ
อนาคตไปได้ไกลขนาดนั้นเชียว
เนี่ยเขาบอกภาษานี่มันทำให้เราเข้าถึงไง จริงไหมฮะ
จริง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 
คือสมัยหนึ่งเราจะจำได้ว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะเราก็มีการเปิดรับภาษาอังกฤษ
สมัยแรกๆค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็ผมจำได้เลยพระราชนิพนธ์ของรัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่6บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาษาเนี่ยทำให้เราสามารถเข้าในสิ่งที่เราไม่รู้อีกตั้งเยอะแยะถูกไหมฮะ
เออฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็เป็นการส่งเสริมเป็นอย่างภาษาอังกฤษเนี่ย
ฮะฮะ
ถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษนี่เราก็ไม่รู้ว่าโลกเขาพูดอะไรกันนะ
แล้วเราก็เขาก็ไม่เข้าถึงเราเหมือนกันล่ะ
เขาก็ไม่มาคุยกับเราเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นโลกวันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าใครรู้ภาษาอะไรแล้วจะไม่รู้ภาษาอื่นถูกไหมฮะ
เออเขย่งกันคนละภาษา เปิดโอกาส
ถูกไหม
เรียนรู้เขาและเรา
ใช่
เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญแล้วนี่ปรากฏเพราะความเป็น12ภาษาแล้วหนึ่งในภาษานั้นเป็นภาษาจีนมันก็เลยเชื่อมต่อกันไปที่เมืองจีนได้
โอ้โหมันเร็วขนาดนี้เลยนะจะกว้างขวางไปไกล
ถูกไหม ถูกไหม อ่า
มีอนาคตที่แบบเกินความคาดหมายได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
เอาถูกต้องเลย
เออสำหรับเด็กบางคนเนาะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมองว่านี่คือโอกาสนะ
เออไม่เลวนะ
ถูกไหม ก็ยกตัวอย่างเช่นแล้วคนที่อยู่ในวัยเด็กเนี่ยใครมีเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะฮะบางทีลูกเนี่ยอยากจะเรียนรู้เพราะมันเป็นวัยที่มันเรียนรู้ได้ง่าย
ค่ะค่ะใช่
บางคนก็ไปขีดกั้นไม่ให้เด็กเนี่ยไปสัมผัสกับโลกภายนอกเลยไม่เจออะไรเลย
ไปปิดกั้นเขาไม่ได้หรอก
ถูกไหมฮะ
ความคิดของเขาก็จะต้องเจริญเติบโตตามวัย่
ใช
และประสบการณ์ของเขา เขาถึงมอบหน้าที่ความรับผิดชอบให้คนเกิดก่อนไง
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
คือผู้ใหญ่มีประสบการณ์มากกว่าจินตนาการมากกว่า
เออ
มีความรู้อะไรมากกว่า
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเอามาช่วยเสริมเติมแต่อย่าปิดกั้นให้เด็ก
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่ไง
แต่ว่าถ้าเราไปคุมให้เด็กเราเหมือนกับพ่อแม่
โลก เออ
ต่อไปพอลูกเขามีลูกเขาคุมให้เหมือนกับปู่ย่าตายายสุดท้ายก็ไม่ไปไหนเลยถูกไหมครับ
ไม่ขยายพันธุ์เลยอ่ะ
ไม่ขยายพันธุ์เลยถูกไหมฮะ
ไม่ขยายพันธุ์เลยแกลนแล้วก็
แล้วมันจะไปพัฒนาได้ยังไง
นั่นสิ พี่นึกถึงคำที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้พระราชทานไว้นะ
อืม
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาโอ้โหนี่เป็น
พัฒนา สุดยอดที่สุดเลยนะ
ปรัชญาที่ลึกนะไม่ใช่แค่เดินไปแล้วทำความเข้าใจกันไม่ใช่
อ่า อ่า
เข้าใจคือรู้เรา
เออถูกต้องเราต้องเข้าใจก่อนใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเราต้องรู้เราถึงจะเข้าใจเรา รู้เราเข้าถึงนี่แสดงว่าเราต้องรู้เขาละ
อ่า อ่าถูกต้องอ่าฮะ
แล้วจากการรู้เรารู้เขาเราจึงมาร่วมกันพัฒนาได้
รู้พัฒนา
นี่ไงมันลึกนะคะ
แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ท่านบอกว่าคนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ไปยัดให้กับเขา ต้องให้เขาเกิดเขาเรียกระเบิดจากข้างใน
ไม่ใช่ ระเบิดจากข้างในแล้วก็
แปลว่าคนมันอยากได้อ่ะ
เขาความต้องการความคิดเขาคืออะไรยังไงให้เดินทางไปแล้วตรงไหนที่เจอกับเราได้
อืม อ่า
เราค่อยมาสนับสนุนแล้วเดินไปด้วยกันทางความคิด
เหมือนเด็กเมื่อสักครู่เด็กกัมพูชาเนี่ยนะ
โอ้โห โชคดีจัง
พอระเบิดจากมันเขาสนใจที่จะใช้เรียนภาษาถูกไหมเขาถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วมีผู้สนับสนุนเขาด้วยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเราบ้างกลับมาย้อนดู
อ่า เอาอย่างนี้ให้มันโยงกันเรื่องนี้แล้วกัน
ดีไหม
เอกลักษณ์ไทยนำสมัยอยู่เสมอจริงไหม
ทีวีวาทีนะ
เดี๋ยวเป็นทีวีทีนะฮะ
ได้เลยแฟนรออยู่แล้วเลย
น่าสนใจ เป็นรูปแบบของการอภิปรายนะ
ค่ะ
อ่ะเรามาดูนะครับ